เป็นไงเมย์ ทำงานเสร็จแล้วทำหน้าที่เสร็จแล้ว เก็บไว้ทำไมเมย์ ฮะ เก็บขี้ไว้ทำไมอยากขี้ก็ขี้วะเนี่ย ฮะ เออ <laughs> อยากอึก็ลิ นี่โมเมครับ เมย์จ๋ามาฝั่งนี้ลูกมามา มามาลูกมาฝั่งนี้เรา ขี้ก่อนขี้ก่อนขออนุญาตขี้ก่อนนะครับ มามาที่นี่ มา พี่ก็ขอถ่ายรูปด้วยนะครับเดี๋ยวไป ให้พี่เขาถ่ายรูปหน่อย นี่ ครับ นี่มา ยืนข้างถ่ายรูปเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ครับ แม่นะมา
มาโมเมมายืนด้วยกัน
เอามา
แล้วให้พี่เขาถ่ายรูปให้
ได้ครับได้เดี๋ยวผมถ่ายให้
อ่ะกล้องเรา
ครับ
กับพักที่พักอยู่ใช่ไหม
อ่ะกล้อง
ครับ
เออจะเดินไปเหมือนกับว่าเราไม่ขึ้นไปไงแค่เดิน
ไม่ขึ้น
เออแค่ให้ไปอยู่ข้างล่าง
นี่ช้าๆคอย
อันนี้เราไลฟ์สดต่อหรือยังไง
นะครับอันนี้เป็น ลานวัฒนธรรม
ตรงที่เขาว่าสำหรับของช้างใช่ไหมแบบเนี้ย
ไว้แสดงไว้โชว์จิต
ศาลประกรรมเป็นที่เป็นลานโชว์ใช่ไหม
ไว้ เป็นเวลามีงาน กิจกรรมครับ
อ๋องานใหญ่ๆ
ครับผม
ก็ช้างแทนที่จะแสดงตรงนั้นมาแสดงนี่ใช่ไหม
ครับ
ตรงนั้นก็เป็นศาลประกรรม ศาลศาลจริงๆแล้วศาลประกรรม
เราเหมือนรัชเรนนะใส่เสื้อบอล คุณนึกได้ว่าเราใส่เสื้อสีแดง
เนี่ยถ่ายข้างล่างอยากได้ตึกนี้น่ะ
เมย์ ได้ครับได้ครับเมย์มาทางนี้ลูก
นี่ไงถ่ายเอาป้าย ถ่ายเอาป้ายแล้วก็ถ่ายเอาตึก
เห็นทั้งหมดเลยเด้อ
ครับ
โอเม
มาจากไหนครับนี่
พี่น่ะคนสุรินทร์
ครับ
เพื่อนพี่มาจากสมุทรปราการ
อืม
โอ้ยกระตุก อันนี้คืออะไรมีห้องอะไร
มาเนี่ยเราถ่ายตรงนี้ไปง่ายๆมาตรงแค่นี้นะ
ได้ครับได้ครับโอเค
ได้ไหม
ตรงไหน
ได้ตรงนี้ได้
ต้องดูเขารู้มุมกล้อง
อ่ะก็จะรู้มุมกล้องก็เป็นคนถ่ายประจำ
เมย์หันหน้ามา เมย์หันหน้ามาลูก
ยืนตรงไหนยืนตรง
อยู่ตรงนี้ครับ
แป้นตรงปูน
เมย์หันหน้ามา
โอเค
ตรงนี้จะได้เต็มๆครับ
มาโมเมมาด้วย
อ่ะนี่เอา อยู่ตรงนี้นะครับ
รู้จักด้วย
เมย์ยิ้มหวานลูกยิ้มหวานเร็ว
รู้จักด้วย
ยิ้มสวยลูกยิ้ม ยิ้มหน่อยเมย์ยิ้ม เมย์ยิ้มลูก กอดหน่อยเมย์กอดหน่อยกอดหน่อยลูก เมย์จ๋ากอดหน่อยลูก
มากอดหน่อยกอดหน่อย
กอด โอเค
เอ้ยขอบคุณค่ะ
ครับผม
เห็นข้างหลังสวยเลยนะอันนี้ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะมา
เห็น
เอาติ๊บหน่อยไหมติ๊บ
เออเก่ง
ดูลองดูรูปภาพครับ
ไหนดูติ๊บ
เมย์เก็บรางวัลคุณแม่นะเมย์
เดี๋ยวหารางวัลก่อนหารางวัลก่อน เจอไหมรางวัล
เมย์จ๋าเก็บรางวัลหน่อยครับ
อ่ะเก็บรางวัลลูก
ขอบคุณครับขอบพระคุณนะครับเมย์จ๋าเมย์จ๋า เมย์จ๋า จ๋าแล้วใจอีกลูก ขอบคุณครับ สาวเมย์
ลูกสาวแหละ
ครับผม
กี่ขวบแล้วเนี่ย
15 ปีครับ
โอ้ สาวน้อย
โมเมย์ 15 ปี
ห้าครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
คนนี้สาวน้อยคนนี้สาวน้อย
ครับ
เออไหนตรงไหนอ้อยอยากถ่ายตรงไหน
มัธยมต้น
ถ่ายคนเดียวมาถ่ายรูปเดี่ยวไหมตรงนี้
นะฮะ ป่ะเมย์ ป่ะไปหาน้องกับแม่ ทางนี้ทางนี้ทางเข้าไปทางเข้า ไป เมย์ มา จะไปหาแม่กับน้องไหม มา ไป ไปหาไป หาแม่หาน้อง อันนี้เคาะแล้วเคาะอีก แม่สาว อะไรเมย์ อ๋อจะไม่กินอะไรให้อ่ะเนี่ย
หัดแบบอ้อยมา ถ้าจะเอา
จอย อะไรเมย์ อ่ะ แบ่งกันกินแบ่งกันกิน เออ <laughs> ดูน้องจอย <laughs> ดูน้องจอยหัวกิน <laughs> น้องจอยทำอะไรนะ ดูหัวกินจะติฮะดูอาการหัวกินจะทำยังไงกับพี่ เมย์ไม่กินหรอกเมย์เสียสละให้น้อง จอย เมย์ไม่กินหรอก ฮะ <laughs> อะไรไหม หันหลังให้กันเลยครับแม่สาวหันหลังพ่อแม่สาว <laughs> ดูแม่สาว เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ แม่สาว น้องจอย อร่อยไหม แอมที อร่อยสิครับบ่ ไม่เอาด้วยบ่ แม่ เสียสละให้น้องกินกับแม่ นี่เห็นแม่กับน้องกินก็ดีใจแล้วนะครับ ถ้าได้อยู่กับแม่กับน้อง นี่ ไม่จ่อย มาเมย์เยอะ เม เม ปากเข้าไป กินอยู่ ที่ห้องหนูที่พักหนูเม ไปเยอะปะเม เดี๋ยวจะพาไปกินที่พักของน้องเมย์ครับ ถ้าปล่อยไว้นี่มันจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับ จะไม่ค่อยกิน ไป ขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ ขอบพระคุณนะครับ อันนี้ ของหนูนี่ ของหนูเก็บไว้ให้อยู่ เดี๋ยวแกะให้ก่อนนะครับสาวน้อย เดี๋ยวมีเดี๋ยว ของหนู อ่ะ เลยนี่ อยู่นี่ถึงจะกินนะครับ กินเยอะๆ ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยมี ยิ้มหวานหน่อยครับชูๆยิ้ม ขอบคุณทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ